ทุกคน เราหา เราหาตัวอัน อันนั้นไม่เจอไอ เขาเรียกว่าอะไรนะเรา ไอหมวกอะ
นี่ไม่เธอมาเธอบอกเธอเจอแล้วเธอได้จากพวกนกที่เธอจับอ่ะ
แล้วฉันได้ยังอะ
ก็ก็ไปที่อ่อมดูโดอ่อมที่ฮิวดิ
อ๋อ
ที่เล็กวูดอะ
อือฮึ
ไปจบคลิปเร็วมากนะเมื่อกี้เธอเผลอกดอ่ะ
เธอหยุด ปะ อยากไปอีเวนต์ พลันพลันพลัน ไปละไปละ แล้วคงมันต้องเวลเท่าไหร่ถึงจะเข้าอีเวนต์ได้
ค่อยเว้นตั้งนานแล้วแต่ตอนนี้เธอกำลังโฟกัสเนื้อเรื่องอยู่ พอใน storage ดิเธอได้แล้ว
จริงด้วย
หรือเปล่าเราไม่รู้นะมันเราแต่โชคเธอดูตรงพวกนกดิ มีหนวกหมวกปะดูตรงพวกนก กดไปที่ equipment ของมัน ตอนนี้ไม่มีก็กดไปที่ตัวต่อไปกันก็ว่า ไม่ จะใช้นี้ก็ได้มันดีดูนี่นะ จนกว่าจะมี
เขาบอกว่าให้ฉันกังกับ
อ๋อเอ้ยตอนนี้มีหมวกกับมันดี หมวกนี้
มันก็มีหมวกทุกตัวปะ
เอาหมวกนี้ดีนะแต่ว่ามันลบอ๋อมันลบ coolness อะสิบ coolness อะความเท่อะใช่ปะ
ไม่
แต่มันดีนะหก defense หก
ติดลบ
magical defense หก speed ใช่ปะล่ะ
อืมใช่แล้วเนาะ
กดกากบาทไม่เธอต้องกด unequip ก่อน รอให้ดูโดตัวอื่นให้ตัวไหน กดกากบาทดิเธอได้แล้วอะให้ดูโดตัวไหนกดกากบาทในทีมเธออะ กากบาทดิ กากบาทอะที่อยู่ในทีมเธอไม่ใช่อยู่ใน
ให้ตัว
เนี่ยที่อยู่ในทีมเธอ
ขอลองใส่ให้ตัวนี้ดิ
กด start ดิ กดไปที่ equipment อืมใช้ดิ
แล้วมันจะโผล่ขึ้นมาปะ
ไม่มันดีแต่ว่ามันลบสิบ coolness มันลบ ความเท่สิบเปอร์เซ็นต์
ให้ตัวอื่นดีกว่า ฉันต้องให้สัตว์เลี้ยงฉันคืน
อ๋อเสียดายนกตัวเขียวของเธอไม่มีหมวก
ตัวเนี้ยมัน มันก็ไม่ได้คูลอยู่แล้ว อ่านี่
เคไปฮิวดิไปฮิวดิ
ไปฮิวกันดีกว่า
แล้วเธอจะได้ตามล่าหาดูโดอีก อ้าวเด้
ป่ะ
หยุดกินนม โอเคอ่อมเธอไปด่านสามเลย
โอเค ป่ะ ไปด่านสามกัน
โอเคมาดูกันว่ามันนี่จะได้ตัวดีอะไรหรือเปล่าไป เดินเป็นวงกลมนะมันจะเร็ว ยาโกสสำหรับเธอมันหายากมากแต่สำหรับเราเราหาง่าย
เอาแล้วมันหายากเหรอ
มันหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะ
จริงอ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วเธอหาง่ายได้ไง
ไม่รู้อะ จับดิเผื่อที่เธออ่อมเผื่อเธอจะได้หมวกของไอ้ นกอะ
นก โอเค
อันนี้เรากำลังตามล่า Party Bug อยู่จำได้ป่ะที่เธอสู้ในท่อระบายน้ำกับลูกน้อง คนที่สามมาจำได้ป่ะ ที่เธอสู้กับหมายเลขสามมาในท่อระบายน้ำแล้วเธอเจอไอ้ตัวน่าเกลียดตัวแรกอะ
อืม
นั่นแหละ Party Bug เราต้องการหมวกของ Party Bug รู้เปล่าเมื่อเช้าเนี้ยเราเจอไอ้ดูโดในตำนานหนึ่งในหนึ่งพันสองร้อยใช่ไหมแต่เราเผลอกด run นะโอ้โห แบบดูโดในตำนานเลยนะเนี่ย
โห ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ
แต่มือ
เราจับไอ้ตัวนี้ก็ได้นะมันให้หมวก หมวกนี้นั้นจะเพิ่มการโจมตีเร็วแต่ว่าจะลดเลือดสิบเจ็ดอัน
ไม่
ไม่เป็นไรใช้เอาก็ได้นะมันดีนะ มันดีนะมันเด้ แค่สิบเจ็ดเลือดลบเลือดแค่สิบเจ็ดอันเอง
เออจริงด้วย
จับแล้วจับแล้วจับ แล้วแถมเธอจะได้โจมตีเร็ว
ฉันคิดว่าฉันต้องไปซื้อแคปซูลอีกนะ
เออ
ฉันได้ตัวเนี้ย
เฮ้ย
ของขวัญเราอะ
จะได้ type อะไร poison อืมกากโมยังดีกว่าเลย
หาอะไรนะ
ไอตัวในท่อที่หายากอะที่เธอได้จากของขวัญอะ
อ๋อ อืมแต่ว่า ตอนนี้เราหาไม่เจอเลยอะ
กดรันเลย
แล้วนี้มันมีหมวกปะไม่มีเนาะ
ไม่มี มีแค่เอ่อแมลงม่วงกับแมลง กับแมลงเอ่อ rose bug กับนิปเลนเฮ้ยตัวนี้ดีเอ่อเก็บเผื่อที่จะได้หมวก
ดีอ่ะ
เออมีเปอร์เซ็นต์ที่เธอจะได้หมวกดีของมัน หมวกมันดีมากเลยนะมันเด้
เก็บ
ไม่เสียอะไร หมวกมันนั้นเพิ่ม damage ของอ่อเดี๋ยวนี้ doodle ทุกตัวของเรามีอ๋ออ๋อเพิ่ม speed แล้วก็อ๋อเดี๋ยวดูดิฉันอยู่ไหน อ๋อ โอเคอ๋อเพิ่ม speed ห้าแล้วก็ magic attack ห้าอ่ะแล้วก็เพิ่ม speed ห้าแล้วก็เพิ่ม magic attack สิบดีนะมันเด้
อืม
magic เธอจะงงว่าการโจมตี magic คืออะไร ง่ายๆมันก็คือแบบ
ไอ้ย
snow อะไรเราขอพูดก่อน
เธอเจ็บ
อะไร
ฉันกำลังทำแบบนี้แล้วมันก็กัดเข้าไป
เออ ก็ ก็อย่าทำเด็กก็อย่าทำ
เฮ้ย ก็ฉัน
โอเค ก็คืออ่อม เห็นตัวนี้ปะตัวนี้เป็นน้ำแข็งไอซ์ใช่ป่ะมันดี อันนี้คือ snowball ของมันใช่ป่ะ เห็นป่ะมันเขียนว่า
รู้
magical ก็คืออันนี้เป็น magic type attack ส่วนอันนี้ก็คือ physical ก็คือ attack ธรรมดาเข้าใจไหมเด้ magic attack ก็จะเป็นแบบ type attack อะเออ
เป็นรูปภาพเหรอ
จับดิ จับเลย ไม่ต้องทำให้มันเลือดลดหรอก ฉันน่าจะ one shot มันมากกว่า
เออ อืม เราหาไม่เจอเลยอะไอ้นกน่ะ เมื่อไหร่จะได้เนี่ย อันนี้ได้หมวกเนาะ
แล้วจับดิ มีหมวก
จับตรงตรงแคปซูลหมดอะ
หมวกที่เธออยากจะได้ก็คือ Magnificent Top Hat แล้วก็ Doodad แล้วก็ Amber Trap Trap Fly อ่ะนั่นแหละพวกหมวกที่ดี Amber Trap Fly ก็คือก็คือแมลงที่ติดอยู่ในน้ำผึ้ง
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูด้วยนะที่ Lakewood Town ตอนนี้เราโคตรโชคร้ายเราจับตัวอะไรก็ไม่ได้ จับไม่ได้สักทีไปจะไปต่อแล้ว อาจจะโชคดีก็ได้
โชคดีมาก
เออจับตัวนี้ด้วย เธอจะเธอมันมีเปอร์เซ็นต์ที่เธอจะได้ Amber Trap Butterfly
ฮะ อะไร Amber Trap Butterfly อ๋อ อันนี้เป็นดักแด้
จับ
มาขอเราจับยังมาคง
อ่ะ
swap เอาหายแล้ว เอาใช่ไหมเมื่อกี้มีสัตว์ไอแมวของเหมือนของเธอ
อ๋อ มันเป็น swarm event มันเป็น
มันยังไม่ตกโตเลยอะ
เออเมื่อกี้เราจะพูดอะไรเราลืม ปกติมันจะเขียน swarm ในแชทเข้าใจมันแน่
อ่า
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยู่แบบดูโด swarm ก็คือดูโดเป็นกลุ่มอะเข้าใจ แล้วก็จะเจอดูโดรัวๆเนี่ยเราชอบเจอดูโดเป็นกลุ่มๆเนี่ย
เหรอ
เออ ซึ่งมันจะมีคนหนึ่งที่จะคอยบอกว่ามี swarm อะไรเกิดขึ้นบ้างเป็น เอ็น พี ซี อะเข้าใจ
อืม ฉันจับได้แล้ว
อ๋อ เธอกลับไปที่Lakewood Town นี่เผื่อเธอจะได้อะไรดีๆ
ไปอาคงแล้ว
ก็ไป
ฉันจะวางอันนี้ไหม
อืมถ้าเกิดให้เอามาแทนก็น่าจะตัวนี้หรือแล้วแต่ type ของมัน อ๋อตัวนี้นั้น Water Bowl ห้าสิบ ไม่เอาตัว เอ้ยเธอดูดิ skin ดูนะอันนี้ skin ธรรมดาอันนี้ skin แบบเทอะ
เท่
เออโอเคมาดูดิตัว นี้ของเธอเป็นหมวกไม่มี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 
ไม่มีอะไร เฮ้ยเมื่อกี้คือ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่อีกอัน
เธอได้อันนี้เธอได้มา
สวยอ่ะเอออีกอันนึงเมื่อกี้
อันนี้ นี่เหรอ
นี่คืออะไร
What Shama Clanty อะไรไม่รู้อะ ดูดิเพิ่มสิบสอง attack เก็บได้ปะ
อ่า
จะขอดูตัวอื่นก่อน เออ หรือว่าจะเก็บไว้ให้ตัวนี้ตัวนี้เป็น poison เออไม่ต้องหรอกอันนี้
อืมเร็วๆ
อันนี้คืออะไรอ่ะ What Sham
ฮะ
อันอันนี้คืออะไร
Whatchamacallit.
เอาก็ได้แล้วก็เรียกเอา skin ออกปะ
ไม่ บอกทำไม
โอเคไหม จะได้
แล้วกันใส่ให้ตัวนี้
กด equipment ตรงหมวกอ่ะ อ๋อเออตรงนี้ก็ ตรง เออส่วนตัวที่เราแนะนำให้ใส่อันนี้ก็ ตัวนี้ก็เอาอันนี้ไปใส่
ทำไมอ่ะ
มันจะได้โจมตีเร็วขึ้นไง เดี๋ยวนะห้าสิบ สี่เจ็ด ตอนนี้มันโจมตีช้านะเนี่ย ให้มันไปเถอะ มันจะได้โจมตีเร็วขึ้น เออเธอไม่มีดูโดที่
โอ้ย มี save ด้วยเหรอ
เปล่า
มี save ด้วยเหรอ
เออทีมัน
ตอนนี้มันดีปะใส่ปะ
ดูหน่อย ถ้าให้เราบอก ดีนะ เพราะมันเป็นน้ำกับ poison เออถ้าคนเอานี้ออกนะ เดี๋ยว เออมันดีเดี๋ยว ตอนนี้มีไบต์เปล่าไม่มีแต่ว่าเอ้ยโอ้เกือบ cancel cancel โอเคให้เราดูนะ quick set drive โอเค งั้นเธอเอามาแทนตอนนี้ก็แล้วกันพอ มันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับตัวนี้ ตัวนี้ห้าดาว ตัวนี้ห้าดาว เออตัวนี้ออกไป แต่เมื่อมัน level up ในอนาคตมันอาจจะดีนะ เอาตัวนี้เข้ามาแทนเพราะมัน poison โอเคมันได้
โอเคดี
มันจะมี skin ของมันด้วย อืมแค่นี้ไป แล้วถ้าเอาหมวกออกจาก
ไม่เดี๋ยวกัน
ถ้าเอาหมวกออกจากไอตัวเดิมยังอ่ะพี่ ดูดูมันยังไม่ได้ตัว yes ดีป่ะที่เธอมี help อ่อม เอ้ยไม่ไม่ไม่ ไอตัวนะดีเป้ามินดี้ที่เธอมี help tray อ่อมที่เธอมีอ่อม อันเนี้ยเดี๋ยว ดีป่ะที่เธอมี ดีดีป่ะที่เธอมี training helper ก็คือดูโดทั้งหมดในปาร์ตี้เธอจะได้ เอ็กซ์ พี เมื่อชนะดีป่ะ เธอจะได้ไม่ต้องส่งดูโดเวลน้อยของเธอแล้วค่อยๆเวล
เย่
up ช้าๆเนาะ
เย่
เออ โอเคปะไปด่านสามไป
เพราะว่าคนนั้นให้เนาะ
เอาใคร
แต่ว่าเมื่อไหร่เราจะเริ่มเนื้อเรื่องอ่ะ
เธอต้องเตรียมพร้อมอย่างมากเลยมันมันยากนะ
หายากอะไร
ต้องเตรียมพร้อมเพราะว่า
ยากเรื่องอะไร
คือเธอรู้คนปกป้องกุญแจปะ
อืม
นั่นอะยากสำหรับเธอตอนนี้เธอยังไม่พร้อมที่จะสู้กับคนนักปกป้องกุญแจหรือไม่ก็เครกนายอำเภออะที่อยากจะเป็นนายกคนใหม่อะของเมืองอะ
อ่ะ อือฮึ
นอกจากนั้นก็ง่ายแต่แบบเธอต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนอะ เตรียมพร้อมคืออันดับหนึ่งเนาะ
จ้ะ
จับตัวนี้ไปเผื่อจะมีหมวก
อืมอันไหนอ่ะ
กด back นะอ๋อเธอยังไม่ได้ซื้อแคปซูลเหรอเธอ เดี๋ยวเราไปซื้อแคปซูล
อ่า เอา เมื่อไหร่เราจะนี้ได้อ่ะ
แล้ว
เราจะหมดแล้วดิ
ไปซื้อเพิ่มมา
อันสุดท้ายถ้าเกิดไม่ได้จบละ ใช่ปะ
มามีมินดี้มัวแต่เล่นกับขนมหล่นเลยอะ
เปล่าแค่จะบีบออกมาเฉยๆ
นั่นแหละ
เล่นเหรอฉันกิน
แล้วเธอบีบอะ
อย่า
แต่โชคดีบ้างปะเนี่ย เอาโชคร้าย
เอาก็โชคร้าย
เธอเธอฆ่าศัตรูก็ได้นะตัวเธอจะได้ level up อะ
อ่า เนี่ย
อย่าลืมจับตัวนี้ด้วยนะ มีเปอร์เซ็นต์ที่เธอจะได้หมวก
หมดแล้ว
เออจัดการอ๋อกลับไปซื้อดิ
ไป ไปซื้ออันนั้นกัน
Basic Capsule แรกอะ เออซื้อ ซื้อได้ purchase เออซื้อ หกสิบเอ็ดงงนะทำไมเธอไม่เอาแค่หกสิบ
อะไร มันก็เหมือนกันนี่นะคุง
เหรออ๋อเออ เอ้ยมันเพิ่มนิดหน่อยเออเออกดผิด ลองกดหกสิบเอ็ด
เฮ้ยอย่าความ ฉันเสียเงินไปแล้ว
ไม่แค่ เพิ่มแค่สี่ร้อย เออไป
มา เราจะต้องหาให้ เอา
จับด้วย
อือฮึ จับ
เจอกัน อี พี หน้านะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย